มุชิมุชิสวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับเกม That's not my neighbor เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาความสนุกนะคะ เรามาต่อกันเลยดีกว่าเนาะ ไปค่ะ เฮ้ Good afternoon ครับ โอ้ Today list วันนี้คุณก็ไม่มีนะคะ ไม่มี Today list เพราะว่าฉันไม่เพิ่งไปทำ ID ใหม่มาน่ะ เพราะงั้นช่วยเพิ่มผมเข้าไปใน ไหม เนาะคะ แต่ตาของคุณน่ะ มันฟ้องดิฉันไม่ได้แล้วนะคะ ตาของคุณที่มองมาที่ฉัน หมายถึงตาตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น กลับบ้านนะคะเอ้ยอยากรู้คำตอบเกี่ยวกับ ดวงตาของคุณนะคะ มันแปลกตรงไหนที่หน้าฉันหรอ ก็มันก็ดูปกติทุกอย่างเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นนะ งั้น อัญเชิญกลับบ้านค่ะ ว้าวรอบนี้มาเร็วมากเลยนะคะ โอ้คุณ The Crown นะคะ ว้าว Good afternoon สวัสดีค่ะ คุณอาฟคัปปุชิน คุณอัฟคัปปุชิน อัฟคัปปุชินนะคะ ก็ ยังไม่หมดอายุนะคะ บาทอะค่ะระวังหมดอายุนะ แล้วก็ ไม่มี ใบ request ขอเข้าหรอคะ โอ้ ขอโทษทีนะ ฉันลืมโชว์นะ กลับมาจากการทำงานที่เป็นงานเกี่ยวกับเป็นนักกฎหมายนะคะ โดยรวมหน้าคุณลุงเหมือนในรูปนะคะ เหมือนทุกอย่างเลย มีมองว่าเขาอาจจะตัวจริงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราจะปล่อยเขาเข้าไปนะคะ ถ้างั้นก็ เข้าได้เลยค่ะ ทุกอย่างปกติดีใช่ไหม ถ้างั้นก็บอกตัวให้ฉันหน่อยได้ไหม ได้ค่ะ สวัสดี แล้วไง คือมีโมยังไม่เคยเจอตัวละครนี้นะคะ แต่ว่า หน้าของคุณเป็นอะไรอะคะ ตาของฉันเหรอ ฉันป่วยน่ะ ป่วยเป็น แล้วไง ป่วยเป็นโรคอะไร ทำไมถึงมีตาแบบนี้ มันไม่ได้ ขอโทษด้วยนะคะ หนูกลับบ้านไปเนาะ คุณสตีเวน รอบนี้คุณแม้แต่จะพูดคุณยังพูดไม่ได้ คุณสตีเวน เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของคุณคะ คุณสตีเวน ไม่ได้คุณสตีเวน โอ๊ย กลับบ้านไปนะคะ เดี๋ยวจะไปดูดเลือดของคนใน อพาร์ตเมนต์ของดิฉันไม่ได้นะคะ กลับบ้านไป สวัสดีตอนบ่ายครับ โอ้ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ คุณอัลเบอร์สกี้ คุณอัลเบอร์สกี้ไม่มีอยู่ใน Today List นะคะ ไม่อยู่ใน Today List เพราะว่ามีงานด่วนที่ต้องไปทำนะคะ เข้าใจค่ะ อยู่ชั้น1ห้อง2ใช่ไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตโทรไปตรวจสอบกับ น้องของคุณนะคะ 2668 นะคะ もしもしโรเบิร์ตสกี้พิชแมนโพสครับ พี่ชายแล้วก็ฉันอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ ตอนนี้พวกเราไม่น่าจะมีแขกมาพบวันนี้นะ อ้าว คุณอัลเบอร์สกี้ อ้าว บ๊ายบายค่ะ รอบนี้มีมอเผลอปล่อย doppelganger นะคะ นี่ไงคะ doppelganger เข้าไปนะคะ1ตัวนะคะ รวมถึงปล่อยให้ คือเราฆ่าเพื่อนบ้านไป1นะคะ แล้วก็ doppelganger 1ก็คือตัวแรกนั่นเอง ไว้นะ ดีโลโก้ใน โลโก้น่าจะหมายถึงในเอกสารนะคะ ตายแล้ว มีโมทำพลาดจริงๆด้วย <laughs> ก็อย่างน้อยก็ได้ ทุกคนก็ได้รู้นะคะว่าถ้าเกิด เราเผลอปล่อยเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เราก็จะถูกฆ่าเลยค่ะ <laughs> โอเค โดยรวมมาเช็คตัว Record Achievement กันก่อนนะคะ โดยรวมรอบนี้ก็ดีหน่อยเราโดน Kill โดนเพื่อนบ้านโดนworker accident นะคะ แล้วก็คือมีเพื่อนบ้านถูกฆ่าหนึ่งคนนะคะ ก็คือเรา <laughs> ปล่อยให้ doppelganger เข้าไปนะคะสองคือ doppelganger food นะคะ คือเราโดน doppelganger จับมาเป็นอาหารนะคะ โอเค I'm alive finish one play round ก็คือเรามีชีวิตรอดไปจนถึงสิ้นสุดเกมเนาะ คือหมายถึงใน turn นั้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะคะ ถ้ายังไม่เบื่อกันเนาะ โอเค เอา alive นะคะ แล้วก็ส่วนเดี๋ยวเรามาดู achievement อื่นๆ ที่ยังไม่ปลดล็อกกันก่อนนะคะ ก็จะมีเดี๋ยว better than นะคะ ก็คือ rank S คราวที่แล้วที่เราปลดล็อกไปแล้วเนาะ แล้วก็เราจับ doppelganger ให้ได้ 100 ตัวนะคะ อันนี้ก็จริงๆ ถามว่ายากไหมก็ไม่ยาก ถ้าทุกคนยังไม่เบื่อเกมนี้กันซะก่อน ก็ memore จะพยายามเล่นแล้วก็ให้ดูได้นะคะ แต่ยังไงก็คอมเมนต์บอกให้ memore ทราบด้วยนะคะ ส่วนอันนี้คือโอ้อันนี้ยากมากนะคะ ก็คือการที่เรา survival without การเปิดโฟลเดอร์นะคะยากมากๆ คือเราจะต้องสามารถแบบปลด คือสามารถแบบไม่ให้ doppelganger เข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเราได้ โดยที่เราไม่เปิดเอกสารเลย ยากมากๆนะคะ ก็ตามนั้นนะคะ ถ้าเกิดทุกคนยังอยากดูอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ อันนี้ก็คือตามที่เราได้มาเลยก็คือการตอบคำถามกับคุณลุงอะไรเอ่ย <laughs> มีมอนเรียกแบบนี้แล้วกันเนาะแล้วก็Meet the Crowd ปกตินะคะเป็นการโฆษณาเนาะแล้วก็ อันนี้ก็คือการปลดล็อก achievement อันนี้คือ survival การเล่น 40 ครั้งนะคะ แล้วก็ อันนี้ได้ rank F นะคะ ก็คือทำงานแย่มากๆ แย่กว่าเฮนรี่อีกนะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น Employee the Month นะคะ ก็คือเราเล่นไปทั้งหมด 100 ครั้งนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ อันนี้ที่เคยได้ไปแล้วนะคะ คือเราจับแบบ Doppelganger ได้ที่ค่อนข้างจะหัวรุนแรงประมาณนี้แล้วกันเนาะ ได้นะคะ ส่วนพบกับตัว 42 นะคะ แล้วก็พีชพีชอันนี้ก็คืออันสุดท้ายก็คือการเก็บ achievement ได้ครบทั้งหมดนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปที่ Me more ทำให้นะคะ แล้วก็ อยากได้คลิปสนุกๆแบบนี้อีกก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ me more ได้เลยนะคะ รวมถึงฝากเป็นกำลังใจให้ me more ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ